แต่ในขณะเดียวกันเมื่อกี้เราบอกว่าข้อเสียของการมีบัญชีที่เยอะไปแล้วถูกไหม
อืมอืม
มันก็มีข้อเสียนะครับ ถ้าเกิดเรามีบัญชีน้อยไป
น้อยไปก็ข้อเสียเหมือนกัน
อ่าน้อยไปก็มีข้อเสีย ข้อเสียคืออะไรถ้าเรามีจำนวนของบัญชีน้อยไปเนี่ยก็คือบอกว่าสมมุติทุกอย่างรวมอยู่ในบัญชีเดียวเลย
อืม
จะรายรับรายจ่ายอยู่ในนี้หมดเลย
โอ้โหงงเลย
อ่าเพราะฉะนั้นสมมุติแก๊ปบอกว่าเอ่อไปมีรายได้พิเศษเข้ามา
อืม
อ่าเราจะมาตรวจแล้วว่ารายได้เข้ามาไหม
ครับ
บังเอิญมันมีรายได้ซ้ำๆกันตั้งหลาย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 รายการอย่างเนี้ย
อืม ฮะ
เราไม่รู้แล้วนะว่ารายการไหนก็คือรายการที่เขาส่งเข้ามาให้เรา เราไม่รู้ละอ่าค่าใช้จ่ายออกไปจากตรงไหนเราก็ไม่รู้อะไรหมดเลย
อืม อืมครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อเสียอีกว่าถ้ามีจำนวนของบัญชีน้อยไป มันก็จะทำให้ตัวเลขของแต่ละรายการธุรกรรมที่เกิดขึ้น มันเกิดความสับสนได้
อืม อา
ข้อเสียถัดมาอ่าเรามาพูดถึงข้อเสียถัดมาของจำนวนบัญชีที่น้อยไป
ครับ อืม
มันก็มีข้อเสียอีกบอกว่าพอเรามีจำนวนของบัญชีน้อยไปเนี่ยเงินทั้งหมดอยู่ในบัญชีเดียวกัน พอเงินทั้งหมด